ผักขา ลำอวบๆ สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูบ่ได้กินแบบ โอ้ย เดือนกว่าแล้วพี่น้องนะครับ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่แซ่บๆ เดี๋ยวมื้อนี้ ผักมีแต่แบบสุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งก่อน นี่สะระแหน่ แล้วก็ผักอีตู่นะครับพี่น้อง ลองกินเบิ่งเด้อกับขนมเส้นแซ่บๆ เบิ่งไง งามคักงามแน่พี่น้อง แล้วก็มี โอ้โห นำเสนอเลย <laughs> ผักขาครับพี่น้อง ชะอม ป๊าด อีหยังมางามคักงามแน่ ของบ้านเฮาเอง อยู่หลังบ้านพี่น้อง แล้วก็มียอดกฐินมานิดหน่อย มา ก่อนอื่น ใส่พริกลงไปนำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้ดอกนะครับ นี่ ใส่พริกลงไปด้วยเลย แต่ว่าพริกอันนี้แบบเผ็ดเผ็ดเด้ อยากลองกินแบบเผ็ดเผ็ดจวดๆ ลองเบิ่งนะครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันบาดทีนี้ โอ้ย คักขนาด ไอ้สะระแหน่กับสะระแหน่บ้านเฮา หอมคักพี่น้อง นี่เลย หูดมันลงไปครับ พุ้นนะ ผักอีตู่งามๆ นะครับ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำ แซ่บๆ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บมาก เบิ่ง ผักขา ลำอวบๆ สุดยอด ฝนตก แฮ่งเด็ดแฮ่งงาม เผ็ดคัก ต้องซี้ล่ะ จวดๆ เลย เทิงสะระแหน่ เทิงผักอีตู่ มีแต่แนวเข้ากัน ยอดกฐิน เบิ่งยอดนี่ครับ ผักขาแหม อ่อนซ้อนให้ แซ่บคัก มีผู้ใดยังบ่เคยลองบ่พี่น้อง อันผักอีตู่ กินกับขนมเส้น คือมื้อนี้มีอันกินอยู่แล้วล่ะเนาะ พี่น้องกินอยู่แล้วล่ะ <laughs> เบิ่งแหน่ อ่อนซ้อนผักขาครับ มันจะสุดๆ เลย ตีนไก่ตีนใหญ่ๆ แปลกอยู่เด้ อันสะระแหน่บ้านเฮาแหม ปลูกเองแหม มันคือหอมแท้พี่น้อง หอมบักคักกว่าอยู่ตลาด <coughs> เกือบแม่นลืม ยอดผักเกษตร ยอดกระถิน เดี๋ยวลองกินดอกมันนำเบิ่งก่อน สิหืนบ่ ของบ้านเฮานี่กลิ่นแฮงดี กลิ่นหอมดี อิหยังก็ได้ ตีนไก่พอดี พอดีกิน พอดีกิน พอดีแซ่บ แซ่บ กินแล้วก็ต้องแปรงฟันเด้อพี่น้อง <coughs> บ่ซั้นไปคุยกับผู้อื่น <coughs> มีกลิ่น แต่ว่าบ่สู้สะตอเด้ครับ สะตอนี่คือสุดยอดเลย กิน แต่ว่าดับด้วยผักสีเขียว กลิ่นหาย ดีคัก ของมักของแซ่บนำ ตั้งแต่ลดหุ่นมานี่พี่น้อง นี่ล่ะ เดือนกว่า <coughs> เพิ่งแตะข้าวปุ้นรอบที่สองเนี่ย มื้อนี้เห็นน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บ อดบ่ได้ โอ้ เห็นน้ำจิ้มมาครับ เห็นน้ำมัน อ่ะ คำสุดท้ายครับพี่น้อง บัดอิ่มครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ